สวัสดีครับ ผมวีจาก 9am Watch นะครับ วันนี้ก็มาถึงช่วงเปิดกล่องอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวนาฬิกาสุดฮิตอีกรุ่นหนึ่งที่ร้านเราขายดีมากนะครับ ถ้าสั่งกับเราเนี่ยก็จะได้กล่องแบบนี้ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นใบรับประกัน วันนี้เราก็มารีวิวรุ่น NF 9095 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสายหนัง 2 ระบบ สายหนังนะครับ เป็นสายหนัง PU ที่คุณภาพสูงนะครับ เป็นหนังหนานิดนึง แล้วก็ขอบเนี่ยจะหนาประมาณ 1 เซนนะครับ ดูงานนะครับ งานเก็บมาเรียบร้อยมาก นี่นะครับปึ๊บมาโฟกัสที่ตัวเรือนกันเลยเนาะ ตัวเรือนก็จะเป็น 2 ระบบนะครับ สามารถจับเวลาดูวันเดือนปีได้นะครับ แล้วก็ตั้งปลุกได้ อันนี้ก็มาเทสไฟให้ดูนะครับ โชว์วันแล้วก็เวลานะครับ ส่วนตัวนี้ที่เข็ม 2 เข็มเนี่ยนะครับ ถ้าปิดไฟเนี่ยจะมีพรายน้ำ หน้าปัดขนาด 45 อันนี้ก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมก็เอามาลองทาบข้อมือให้ดูนะครับ อันนี้หน้าปัด 45 ดูสายดูอะไรนะครับ ตัวนี้กันน้ำได้ 30 เมตร เหมือนทุกตัวของแบรนด์ naviforce นะครับ กันน้ำได้ 30 เมตร ก็หมายถึงว่าล้างจานซักผ้าอาบน้ำเนี่ยไม่มีปัญหา แต่แนะนำว่าอย่าใส่ว่ายน้ำเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสายหนังด้วย แล้วก็สายว่ายน้ำจะมีเรื่องแรงดันเข้ามาเกี่ยวข้องจะทำให้อายุของนาฬิกาใช้งานได้น้อยลงนะครับ ถ้าสั่งสินค้ากับเราก็ส่ง EMS ฟรีนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางแบบเก็บเงินถึงหน้าบ้านเลย ก็มีบริการเหมือนกันนะครับ สนใจสั่งมาได้เลยครับ ผมวีจาก 9am Watch สวัสดีครับ